บางทีเราอาจไม่ต้องแก้ปัญหาทุกอย่าง แค่ได้เดินเข้าไปในป่า แล้วปล่อยให้ต้นไม้ทำหน้าที่ของมัน สวัสดีค่ะ ซูมิจาก SumiToMe กลับมาอีกครั้งนะคะ วันนี้ซูมิอยากชวนคุณเดินช้าลงอีกนิด เดินเข้าไปในป่า แต่ไม่ใช่เพื่อปีนเขา ไม่ใช่เพื่อออกกำลังกาย แต่เพื่ออาบป่า หรือที่คนญี่ปุ่นเรียกว่าชินรินโยกุ ฟังดูเหมือนบทกวีใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วนี่คือแนวคิดที่เปลี่ยนวิธีที่เรามองธรรมชาติ และตัวเองได้อย่างลึกซึ้ง ชินริน แปลว่า ป่าไม้ โยกุ แปลว่า การอาบ หรือการแช่ รวมกันคือ ForestBathing หรืออาบป่า แต่ไม่ใช่การอาบน้ำกลางป่านะคะ มันคือปล่อยให้ประสาทสัมผัสของเราถูกธรรมชาติโอบล้อม ไม่ต้องคิด ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เดิน แค่หายใจ แค่ฟังเสียงใบไม้ค่ะ ในโลกที่เต็มไปด้วยจอ เสียงรบกวน และความเร่งรีบ ใจเรามักจะไม่อยู่กับตัวเองเลยค่ะ แต่พอเราเดินเข้าไปในป่า เสียงเครื่องจักรจะถูกแทนที่ด้วยเสียงนกร้อง กลิ่นฝุ่นจะถูกแทนที่ด้วยกลิ่นไม้ เปลือกไม้ ดินเปียก มีงานวิจัยในญี่ปุ่นที่บอกว่า ชินรินโยกุ ช่วยลดระดับคอร์ติซอล หรือฮอร์โมนความเครียด เพิ่มสมาธิ และทำให้หัวใจเต้นช้าลงจริงๆ เพราะต้นไม้ปล่อยสารชื่อว่า ไฟตอนไซด์ที่ช่วยให้ร่างกายเราผ่อนคลาย ซูมิจำได้ว่าครั้งแรกที่ลองอาบป่า ไม่ได้มีแผนอะไรเลย แค่เหนื่อยมาก แล้วเดินเข้าป่าที่คามาคุระ ระหว่างทางไม่มีเป้าหมาย ไม่รีบ ไม่มีเสียงเพลง มีแค่เสียงรองเท้า กระทบพื้นดิน กับลมที่พัดใบไม้ ไม่รู้ตัวเลยว่าผ่านไปเป็นชั่วโมงชั่วโมง พอออกจากป่ามา รู้สึกเหมือนใจได้รีเซ็ตใหม่ทั้งดวง แล้วเราจะเริ่มอาบป่าได้ยังไงบ้าง เริ่มง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เลือกป่า สวน หรือแม้แต่พื้นที่เขียวใกล้บ้านที่เงียบ ปิดมือถือ หรือเปิดโหมดเครื่องบิน เดินช้าๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องคิดอะไร ใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า มอง ฟัง สัมผัส กลิ่น ลมหายใจ อย่าเพิ่งพยายามทำให้ได้ผล แค่ปล่อยให้ป่าทำหน้าที่ของมัน แล้วเราก็อยู่กับมันอย่างเงียบๆ บางคนไม่มีเวลาหรือไม่มีป่าใกล้บ้าน แต่ชินรินโยกุยังเกิดขึ้นได้ค่ะ ในใจเรานี่แหละ แค่ปิดหน้าจอ แล้วออกไปนั่งใต้ต้นไม้เงียบๆ หรือแม้แต่ปลูกต้นไม้สักต้นไว้ที่ระเบียง แล้วหมั่นพูดกับมันบ้าง เราสร้างป่าขนาดย่อมไว้ในใจได้เสมอค่ะ วันนี้ลองหาเวลาสัก10 นาที แล้วออกไปเดินท่ามกลางต้นไม้สักแห่ง อย่าพาใจไปไกล แค่อยู่กับเสียงลม กลิ่นไม้ และลมหายใจของตัวเอง ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณอยากลองอาบป่าดูบ้าง ซูมิฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม SumiToMe เราจะเดินไปช้าๆ ในป่าของแต่ละคนด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ